หน่วยกู้ภัยและรถพยาบาลพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
วันนี้ ปั๊มไปเรียนเนี่ยแมสปั๊มไปไหนหมด
กำลังทยอยกลับมาจาก
เอาแต่งตัวหน่อยแต่ง
แม่ปั๊มอยู่
มหาวิทยาลัยเกษตร
ตัวหน่อยเอ๊ะ
โรงเรียน
บัณฑิต
ฮะ
โชว์หน่อย
วิทยาเขตร่มเกล้าเขต
แม่ปั๊มอยู่
นักเรียน
มีนบุรี
โรงเรียน
ใหม่
กรุงเทพมหานคร
อะไรนะ
หลังเข้าไปช่วยระงับเหตุไฟไหม้
แม่ปั๊มอยู่โรงเรียน ปั๊มบอกไปแล้วไงเมื่อคืนเนี้ย
ในหอพักนักศึกษาหญิงที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงตีหนึ่งที่ผ่านมา
ครูเก็บไว้ให้ใช่ไหมแมสน่ะ
อ่าคุณครูเก็บไว้ให้
เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำมหาวิทยาลัยไม่อนุญาตให้ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปด้านใน
งั้นพ่อจะไม่ให้ไปแล้วนะแมสอ่ะ
เอามาเห็ดขึ้นตอน
แต่บอกว่ามีเหตุเพลิงไหม้
ไม่ใช่ทำหายเหรอ
นี้เลยงัดได้ของห้องเลย
ที่หอพักหญิงอาคารซีอาคารนี้สูงสิบสองชั้น
ครู ครูก็ไม่เข้าห้องดิคุณครูมาก่อนทุกวันเลย
โดยต้นเพลิงเกิดจาก
ตั้งสามอันน่ะพ่อให้ไปน่ะ
ชั้นสามช่วงเกิดเหตุมีเจ้าหน้าที่ดับเพลิงประจำ
ทำหายตลอดเลย
เอาให้อันเดียวพ่อ
มหาวิทยาลัยเข้าควบคุมเพลิงไว้ได้
ไปกันนู่นมันก็ได้
โดยใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที
อยู่ไหนลูกอยู่ใต้โต๊ะไหมครับ
สอบถามนักศึกษาที่อยู่ในที่เกิดเหตุบอกว่าที่เกิดเหตุ
อยู่ใต้โต๊ะนั่นแหละ
เหรอ
นี้เป็นหอพักหญิงซึ่งจะมี
เอาให้ไม่เลย
อ่ะอันนี้เอาใหม่นะ
นักศึกษาพักห้องละสองคน
ไม่เลยให้อันเดียว
เอาอันเดียวพอ
นักเรียน
เอากลับ
พ่อ
และเพื่อนกำลังพักผ่อน
คืนมาได้ลูกเด้อ
ให้อันเดียวพ่อ
ในห้องชั้นหนึ่งของอาคารจู่ๆได้ยินเสียงดังโวยวายจึงลุกออกมาดู
เอาเขียนชื่อเต็มหน้าเลยไหมเขียนชื่อปั๊มเต็ม
และพบว่ามีไฟไหม้เกิดขึ้นบนชั้นสาม
ตรงหน้าเลย จะได้ไม่หายอีก
โดยกลุ่มควันปกคลุมไปทั่วบริเวณทำให้คนในหอพักต่างก็วิ่งหนีกันอย่างอลหม่านมีคนกระโดดหนีลงมาจากห้องพักหลายคน
เอายืนโชว์หน่อยดิ นักเรียน
บาดเจ็บเล็กน้อยไปสามคนเจ้าหน้าที่ได้นำตัวส่งโรงพยาบาลใกล้เคียงแล้วครับน่ากลัวมากๆต้องกระโดดหนีจาก
ปหนึ่งรูปหล่อยืนโชว์หน่อย โหหันมาให้พ่อให้พ่อโชว์พ่อ
ป
ระเบียงห้องพักเลยนะคะเพราะว่าไฟลามขึ้นมาแล้วเช่นเดียวกับเหตุการณ์
หนึ่งขา
อยู่ชั้นไหนนะครับ
ต่อไปอันนี้เกิดขึ้นที่สุราษฎร์ธานีนะคะหนุ่มใจเด็ดค่ะคุณผู้ชมไฟไหม้บ้านและตัวเองกับลูกและภรรยาติดอยู่
อยู่ ชั้นป หนึ่ง
ใครทาแป้งให้ในหางตา
บนชั้นสองไม่มีทางหนีแล้วนะคะก็เลยตัดสินใจอุ้ม
ถ่าย
แต่
ลูกชาย
เอง
ผมทำแบบเนี้ย
อายุห้าขวบกระโดดลงมาจากชั้นสองนะคะสามารถเอาชีวิตรอดกัน
ใครทา ปั๊มทา
พ่อพ่อ
มาได้น่ากลัว
เองเหรอ
พ่อพ่อ
แต่ว่าทรัพย์สินเงินทอง
พ่อ
เหรอ
ต่างๆถูกไฟเผาวอดเสียหายไปหมดหยิบออกมาไม่ทันนะคะ
พ่อเป็นอะไรนะในฝันนะ
พ่อเป็นฆาตกร
เหตุการณ์เกิดขึ้นหกโมงเช้าวานนี้ค่ะที่
พ่อเป็นฆาตกร
แล้วใส่ชุดฆาตกรด้วย
หมู่บ้านแห่งหนึ่งในพื้นที่ตัวเมืองจังหวัด
เหรอ
ฆาตกรที่ตัวเล็กๆอ่ะเป็นตุ๊กตา
สุราษฎร์ธานีเปลวไฟและกลุ่มควันพวยพุ่งออกมาจากบ้าน
เหรอ
แล้วมีชีวิต
สองชั้นที่มีชายอายุสามสิบห้า
ถือมีด
ปีเป็นเจ้าของท่ามกลางความ
ทำอะไรนะ
ไล่ฆ่าคน
ตกใจของเพื่อนบ้าน
เหรอ
โดยเปลวไฟลุกไหม้จากชั้นล่างของ
ไล่ฆ่าคนเลยเหรอลูก
ไม่ได้ไล่ฆ่าคนในฝัน
ตัวบ้านขึ้นไปนะคะเจ้าของบ้านพร้อมลูกชายอายุห้าขวบและ
ไล่ฆ่าตุ๊กตา
ไล่ฆ่าตุ๊กตา
ภรรยากำลังนอนหลับอยู่ในห้องนอนชั้นบน
แล้วปั๊มทำยังไงทีเนี้ย
ก็ไม่รู้ว่าจะหนีไปทางไหนนะคะเพราะว่าไฟเนี่ยลามจากด้านล่างขึ้นมา
พอพ่อฆ่าตุ๊กตาปั๊มแล้วปั๊มทำไง
ปั๊มก็
จะลงข้างล่างก็ลงไม่ได้แล้วนะคะตัดสิน่ใจพาลูกกับภรรยา
รีบวิ งแบบพี่ตูนเลย
วิ่งแบบพี่ตูนไปเลย
กระโดดหนีตายลงมาจากหน้าต่างชั้นบนของตัวบ้านทำให้
ลงมานี่ แล้วก็ไม่เห็นใคร
เหรอ
รอดชีวิตมาได้อย่างหวุดหวิดค่ะ
ปั๊มได้ด่าฆาตกรไหม
น่าจะด่า
น่าจะด่า ด่าว่ายังไงนะด่าว่ายังไงบ้าง
แล้วอ่ะ อ้า ฆาตกรไอ้ฆาตกรบ้า
เหรอ
นายมาทำอะไรอยู่ที่นี่
เอาเมื่อเช้าบอก
ทำไม
เมื่อเช้าไม่ได้บอกแม่ว่าอย่างนี้นี่ว่าด่าฆาตกรว่าอะไรนะเมื่อเช้านี้ อะไรนะ
เราลืม
<laughs> ด่าฆาตกรว่าไอ้เลวไอ้ชั่วไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่อ่ะแต่ปั๊ม แต่ปั๊มยังไม่ถึงมันยังไม่ถึง
อ๋อยังไม่ถึงตอนนั้นตอนที่ด่าว่าไอ้เลวไอ้ชั่ว
ไปกินข้าวไปกินข้าว
ไปไปกินข้าวเร็วๆเข้าไปแม่พาไปกินข้าว
เอามาไม่เอาไก่มาด้วยเหรอ
มันไม่มีวันเนี้ย
ไก่แบบนี้ปากไก่ประเชษไม่ขายกินหมูปิ้งปกติป้าก็กินหมูปิ้งไม่ใช่เหรอลูก
แต่ผมไม่ชอบอ่ะ
ไปกินไข่เจียวก็ได้แม่เจียวไข่เมื่อเช้าเนี่ย
ไม่รู้
สาเหตุมาจากเจ้าของบ้านนั้นจุดธูปจุดเทียนนะคะ หลังจากนั้นออกไปทำธุระข้างนอกปรากฏว่าบ้านถูกไฟไหม้วอดทั้งหลังค่ะ
เอานั่งลงให้ย่าปั้นข้าวเหนียวให้ ย่าปั้นให้หน่อย
ชุมชนบ้านแคนตำบลจังหารอำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดโดยไฟลุกไหม้อย่างรุนแรง
โรงเรียนอะไรนะที่ปั๊มไปเรียนตอนเนี้ย
โรงเรียนวัดกลางโกสุมพิสัย
วัดกลางโกสุมพิสัย
มหาสารคาม
ตอนเกิดเหตุมีเสียงดังประทุขึ้นเป็นระยะด้วยนะคะเจ้าหน้าที่ได้นำรถดับเพลิงมาฉีดน้ำดับไฟแต่
อย่าให้เปื้อนแก้มเด้อกินข้าว
บ้านเสียหายทั้งหลัง
กินดีๆคำเล็กๆอย่ากินคำใหญ่มันจะเปื้อนแก้ม เป็นยักษ์เลย กินข้าวแต่ละครั้ง
เล่าบอกว่าตอนนั้นได้กลิ่นเหม็นไหม้ค่ะ จากนั้นไม่นานก็มีเปลวไฟเกิดขึ้นที่ชั้นสองก่อนจะลามลงมาด้านล่าง เจ้าของบ้านบอกว่าจุดธูปจุดเทียนไหว้พระเอาไว้ที่
กินข้าวแล้ว
หลังจากนั้นไปทำ
ทีนี้เตรียมตัวไปโรงเรียนนะครับ
เกิดเหตุไฟไหม้ไหม้ที่หิ้งพระก่อนนะคะซึ่งเจ้าหน้าที่พิสูจน์
เดี๋ยวเจอกันใหม่
ตรวจสอบ
อีกรอบเย็นนี้ โอเคนะครับ
เดือนกรกฎาคมครึ่งปีหลังนี่ร้อน
บ๊ายบายกัน
จริงๆนะครับมีเหตุการณ์ไฟ
หันหน้าด้วย
เหตุการณ์ตามความคืบหน้าเหตุการณ์ไฟไหม้ตลาดยิ่งเจริญ
โอเคบ๊ายบาย